สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิ
สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง
กินหมากหุ่งสุกเพิ่นว่า
วันนี้เสนอของหวาน สาวลาวสิเฮ็ดเมนู
เมนูอิหยังของหวาน
ไอติมมะละกอ
อีหลีนี่
เออ เดี๋ยวทุกคนดู ปอกมะละกอก่อน เฮาสิเฮ็ดไอติมมะละกอ
ห่วย แมงภู่
ขั้นตอนแรกเฮาก็ปอกบักหุ่งก่อนเนาะ ปอกไปก่อน เราก็ปอก
เออ เป็นตากินแท้ หวาน
แซ่บแซ่บ
เป็นตาหวานแท้
ทุกคน พี่น้องไปเฮ็ดกินได้เด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ แบบรับรองว่าสิแบบสุดยอด สุดยอดความอร่อย สุดยอดความแซ่บ
เสียงลงแหน่
บ่มีแนวปอกเนาะ ปอกมีดเอา
ผู้เฒ่าติดเกมพี่น้อง <laughs> หมู่ผมเอง <laughs> ติดเกม
เอามาดูมะละกอนะ
ปอกช้าแท้ ปอกจวดจวดเลยเป็นหยัง ขั้นตอนแรกต้องปอกก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันกินเบิดกาบบ่ได้
นี่ เอาในออกแนวใดวะเนี่ย
เอาบ่วงขูดออกติ เอาในมันออกก็บ่เป็นเนาะ
อย่าไปไกลบ้างสิ เอามาดูมะละกอ นี่ จับเข้ามา เออ เฮาก็เอาในมันออกก่อนพี่น้อง วิธีเอาในออกจากบักหุ่ง วิธีของข้อยเอง แต่บ่ฮู้คนอื่นเฮ็ดแนวใด แต่ว่าเฮาอยากเอาแนวอื่นก็ได้เด้พี่น้อง เอาหมากหุ่งหมากไม้ที่เฮามักกินน่ะ มาเฮ็ดก็ได้ หมากที่แบบว่า คือไอติมอ่ะ คือไอติมแน่นะ ในเซเว่นนั่นแหละ บ่ว่าสิเฮ็ดแนวใด
โอ้ คนติดตาม 20 คน โอเค เห็นไหม
นี่
เสียงลงแน่เว้ย
นะ
เออ
โอ้ย ต้องมีเสียงดังจนแซ่บ
อืม
นี่ เอาในมันออกให้มันหมดเลย นี่ เฮาก็ผ่า ผ่า ผ่าจังซี่พี่น้อง นี่ แซ่บปานหยังโลดแหละ ฝีมือ
ไปแช่ตู้บ่บาดนี้
ใช่แล้ว ไปแช่อันนั้น ไปแช่ช่องแข็ง
เขาเอิ้นบักหุ่งไอศครีมหม่องใดวะ ฮะ
เอ้า เจ้าของกินโลด เจ้าของบ่เชื่อเขานะ มันแซ่บคือไอติมนี่ แซ่บกว่าไอติมอีก
โอ้ <laughs> ก็นึกว่าสิใส่กะทงกะทิอันนั้นอันนี้แม่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวได้เฮ็ด เขาสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เขาสิเฮ็ดให้กินเด้อ ของหวานน่ะ
เธอทำไม่เป็นหรอก เธอโกหก เธอทำอะไรเป็น
ฉันจะทำแตงไทยอ่ะ ใส่น้ำกะทิอ่ะ จะอร่อยมากเลย
ฉันยังทำไม่เป็น
เธอจะทำอะไรเป็นนอกจากยำ กับแกงเห็ดเค็มๆ นะพี่น้อง <laughs>
เป็นอะไร
เร็ว
นี่
หมากหุ่งสุก
หมากหุ่ง มาดูขั้นตอน
ขั้นตอนต่อไป
ก็คือ แช่ช่องฟรีซ ไม่ อันนี้มันของเต็มอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาของออก แล้วเราก็แช่ แล้วเราก็จะมาให้ทุกคนดู นี่ ไป จบ
เลิกงานแล้วพี่น้อง มาแต่ตลาด เดี๋ยวเราจะมาดูมะละกอไอศครีม เพิ่นว่า ออกมาแล้ว เอ้ย
นี่
ไอศครีมมะละกอ
ไอศครีมมะละกอ เราก็ได้กินไอติมอัตโนมัติ แต่ทำไมมันแข็งจังวะ
แข็งไหม
มันแข็งเกินเนาะ ถ้าแบบว่าบ่อยากให้มันแข็งแบบนี้ เฮาบ่ต้องแช่แข็งขนาดนี้ มันให้มันเป็นวุ้นๆ นะ แซ่บๆ <laughs>
นี่
เย็น แล้วก็
เย็นเขียว วิธีการทำนี่มันทำง่ายมากเลยนะ
ท่านผู้ชมมันทำง่ายมากเลยนะ เด็กกิน เดี๋ยวจะกินให้ดู
บีกับบ่แตก <laughs> แข็งหลาย ใส่บวงตากป่ะ
แม่นเดี๋ยวของเขาแช่เฮิงโพดอ่ะ ถ้าเขาแช่เขาต้องแช่บ่ต้องเฮิงปานนี้อ่ะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้เด้อครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใด แนวใดก็คอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้เลยเด้อครับ ขอบคุณครับ